สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง สบายดีป้าลุงหมดสุผู้สุคนเด้อผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ พบกับเฮาคือเก่าพี่น้องช่องสาวลาวสาวสะคึนมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูป่นกบใส่แมงดาพี่น้องอาหารแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากเลิกเวียกเลิกงานแล้วก็มาเฮ็ดของกินกินแลงกันพี่น้อง มามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปิ้งกบพี่น้อง เมนูมื้อแลงพี่น้องเอ้ยนี่ปิ้งกบสิมาป่นแห้งใส่แมงดา นี่ อันนี้ก็แมงดาพี่น้องบ่หลวงบ่หลายดอกเด้นี่ แมงดาสี่โตก็ซื้อมาในราคาสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้แมงดาปิ้งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็สิมีหมักเขือพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็สิเป็นปิ้งมะเขือนี่ปิ้งมะเขือ อันนี้ก็ปิ้งมะเขือนี่สิเป็นหัวผักบัว หอมแขกอะไรพี่น้องผักบัวเวียดในหอมแขกอะไรนี่เฮาก็สิมาตำใส่กันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาส้มนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็หมักพริกแล้วก็อันแป้งนัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็หัวข่า ใส่หัวข่าลงไปนำตอนนี้ก็ตำหมักพริกหมักพริกกับหัวข่าตำใส่กันเลย ฝากเบิ่งฝากส้มยาวๆเด้อ หัวข่าพี่น้องหมกไฟเรียบร้อย
มันมีแต่แก้วสิบเอ็ดมันขึ้นราคาแต่โดนแล้วสิบขายสิบเอ็ดเดี๋ยวโดน
ตำอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย
แก้วนึง
นี่นั่งเลยอันนี้ก็
เออแมงดาหาผักเด้อ แต่มันก้างในไข่
ฮะ
แมงดาหามีดนะ
เออแมงดา อันนี้หัวผักบัว หัวผักบัวหมกไฟเรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้ยตำเทิงบ่ได้ ตอนนี้ก็ปอกมะเขือ เอามะเขือลงไปนำพี่น้องหลังจากตำ หมักพริกแล้วก็หอมแดงลงไปเรียบร้อยเลย ก็สิตามด้วยมะเขือแหละ ตามด้วยกบ ตำใส่กันก่อนพี่น้อง นี่ก็แมงดาพี่น้องเขาสับสับซะก่อน สับสับก่อนจะป่นใส่ ไปตำมันเลย สับซะก่อนจะป่นใส่พี่น้อง สี่โตสิบพันกีบพี่น้องซื้อขึ้นมาจากตลาด ตอนนี้สาวลาวก็ยังอยู่สวรรค์อยู่พี่น้องสวรรณเขตนะ ยังบ่ได้กลับเมือบ้าน ยังเฮียนหยิบผ้ายังบ่ทันเป็นคักพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่มื้อน้องอยู่กับอ้ายตกลงกันไว้สัญญาอย่างดี อีกสองสามปี เก็บเงินให้คู่สิจัดงานแต่ง
สับเรียบร้อยแล้วลงครกเลย อืม
น้องก็ฮักอ้ายฮักหลายฮักแฮงคันดองขอแข่งให้อ้ายอย่างดี
ตำใส่กัน มะเขือพี่น้องมะเขือที่เขาปิ้งนั่นแหละตำลงไปใส่กันเลย
มาเกือบ
นี่
น้อง
ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง เอามาปรุงเครื่องเลยพี่น้องใส่ปลาแดกลงไป นี่ เมนูมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ยป่นกบใส่แมงดาพี่น้อง ผักบัวหัวหอมลงไปเรียบร้อยเหลือแต่น้ำปลาแดกอย่างเดียว หมากเล็บไม้พี่น้องซอยหมากเล็บไม้ นี่หมากเล็บไม้กินกับป่นกบ ตามด้วยปลาแดก
โอ้ยจะงาม
จักว่าสิเค็มซะ
เค็มมาตายรถ
ใส่ปลาแดกลงไป โอ้ย พอดีแซ่บพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกินกันเลย ตักใส่ถ้วยก่อนข้าวหนึ่ง นี่ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเมนูป่นกบใส่แมงดาพี่น้องผักบัวหัวหอมครบสุดพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็สิเป็น ลวกผักกาดซ้อมแล้วก็ หมักเล็บไหม้พี่น้อง นี่ หมักเล็บไหม้ลวกผักกาดซ้อมพี่น้องเอ้ยเข้ากันกับป่นกบ ไปไปกินนำกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหมากเล็บไหม้เด้อพี่น้องเด้อ เผากินกับป่นกบมื้อนี้แหละ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เมนูแมลง <laughs> ป่นกบใส่แมงดาพี่น้อง แล้วก็มี ลวกผักกาดซอมหมากเล็บไหม้ มาเด้อกินนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน
ส่งให้พ่อเบิ่งมา
มามา
อืมหืมหืม
ตั้งแต่อีต้นน้ำลายย่อย
เออพี่ว่าเหอะงานแรง
น้ำลายย่อยสุดๆ
อืม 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 อ้าว
กินเลยกินเลย
สุกเนาะครับ
มื้อหน้าจังมื้อหน้าจังสุก
มาแล้ว
มื้อนี้เห็ดอันนี้ก็กินอันนี้ไปก่อน
อืม
ถ้าเขาเจินทงบักใหญ่
ซุปมันก็ซุป ซุปผักกาดน้อย
เขานะเช้าสุดนะ ผมไปเกลือเป็ดให้เรากิน
มันก็เบิดดำเลยนะ
อืม
ยำบางทีก็ไป
อืม
กินเลยนะมันทำเป็น
แบบว่า
ก็ดูนะ
เขาทุกคนเพื่อนให้หมุนกว่าหัน หมุนจนบริเวณบริข้างกระดมเขิงเลยนะ
กลุ่มสองหมื่นไปแล้วเหมือนสามหมื่นไปแล้ว
ไม่ใช่
ไง
อ่ะ
ร้อยตั้งทางนั้น มีได้สิบโล
เป็นได้จางบ่
นี่
เพราะหนักคือข่าวน้ำมือ
ยันว่าจาง
มันบวเพชร
มันบ่เผ็ด
เพชรจะไปจีบอ่ะ
จี้
มาละ
หมดแล้ว จี้จี้มันพริกมันอ่อนเลยมันระเบิดอะไรไปเลย
มาแล้ว กินข้าวนะ อืมเห็นยังอ่ะ อืมลงแห
มาวันนี้ก็สิจบคลิปไว้ซำนี้เลยพี่น้อง
เอาเบอร์ลง
มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮา
นะเขาให้ลงทะเบียนใหม่
สบายดี